สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนรับชมสูตรหลักสิบล่าง ห้า ตัวเลข ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ลงครั้งที่หนึ่ง ก็เป็นสูตรใหม่ที่นำมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามและไม่ติดตามได้รับชมรับฟัง ก็เป็นสูตรตัวเลขที่นำมาเป็นครั้งแรกนะครับ เพราะว่าสูตรหลักสิบล่างนี้ก็ชิดย้อนหลังนี้ก็จะเข้าดีดีพอเผยแพร่เท่านั้นก็หลุดไปสำหรับทางช่อง we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะว่าตัวเลขก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง ให้ได้ดูที่มาที่ไปของตัวเลข สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ บางสูตรก็เข้าบ่อย บางสูตรก็หลุดนะครับ ก็พิจารณาว่าสูตรไหนที่นำไปใช้น่าจะได้ผล ก็เลือกใช้สูตรนั้น ต่อไปก็ไปดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้ว ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างที่มาบ่อยสำหรับตัวเลขที่มาบ่อยก็คือเลขหนึ่งเลขหกเลขสามตามสถิติที่ดูมา ซึ่งเลขหนึ่งจะเข้าทั้งหลักหน่วยล่างสามครั้งนะครับ ในงวดล่าสุดก็ออกห้าหนึ่งงวดก่อนออกสองหนึ่งงวดก่อนออกหกหนึ่งก็วนๆอยู่นี้นะครับตัวเลข แล้วก็งวดก่อนนู้นก็ออกสองหนึ่งแต่ว่าไปอยู่ข้างบนนะครับ หลักหน่วย ส่วนเลขสามก็มาอยู่หลักสิบบ้างหลักหน่วยบ้างในบางครั้ง ไม่ว่าจะสิบล่างสิบบน หรือว่าหน่วยล่างหน่วยบนก็พิจารณาเอานะครับ ตัวเลขชอบจะออกตัวเดิมบ่อยๆซ้ำๆวนไปวนมานะครับ ตอนนี้ก็คงจะวนไปที่เลขหกมั้งวันที่สิบเจ็ดก็ไม่รู้ว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับ ก็เป็นการคาดการณ์นะครับสำหรับใครที่อยากรับชมหวยลาวพัฒนาก็ไปที่ช่องวันพารวยนะครับ โอ เอ็น อี วัน แล้วก็พาไทยพารวยนะครับ ก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนาแต่ว่าก็ไม่มีสูตรนะครับ ลงตัวเลขเลย สำหรับสูตรหลักสิบล่างนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็จะใช้หลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง บวกหน่วยบน สิบบนหน่วยบนบวกสิบล่างก็จะเป็นสองบวกหนึ่งบวกสาม ก็เท่ากับหก จากนั้นหกไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบห้าก็เลขห้า ห้าบวกห้าก็เป็นสิบก็เลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้าก็เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดลงท้ายแปดก็เลขแปด หลักสิบล่างห้าเลขทำได้ หก ห้า ศูนย์ เก้า แปด ก็เข้าไปหลักสิบล่าง ก็คือเลขหกนั่นเอง ท่านผู้ชมก็ฟังไปฟังมาก็อย่าเพิ่งง่วงนอน นะครับ ผมก็ มาบรรยายให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟัง ซึ่งก็จะบรรยายนะครับ บางครั้งก็จะเป็นบรรตา บรรป้า บรรลุง บรรน้า บรรอา บรรหลาน บรรโหลน บรรเหลน บรรพี่ บรรพี่ บรรน้อง นะครับ จบด้วยบรรยาย ก็เข้าหลักสิบล่างก็คือเลขหกนะครับ ท่านผู้ชมอย่าคิดว่าผมกวน กวนทีนนะครับ ก็ นำตัวเลขที่ออกไปแล้วนะครับ ก็เข้าไปแล้วก็นำมาคำนวณหาตัวเลขในงวดถัดไป ก็ใช้สองตัวบนบวกหลักสิบล่าง หรือว่าสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง ก็จะเป็นสามตัวเลข ตามตำแหน่งขีดสีชมพูนะครับ ก็จะเป็นสี่บวกสามบวกหกก็เท่ากับสิบสาม ลงท้ายสามก็เลขสามเป็นตัวเลขแรก จากนั้นสามไปบวกเก้าก็เท่ากับสิบสองลงท้ายสองเลขสอง สองบวกห้าก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกเอาเลขหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าเลขห้า หลักสิบล่างทำได้สามสองเจ็ดสอง สามสองเจ็ดหกห้าซึ่ง เลขสองก็มาเข้าหลักสิบล่างตามแผน ตัวเลขที่ออกแบบมานะครับ ซึ่ง ลิเวอร์พูลที่ว่าเก่งๆ เปิดบ้านเล่นในบ้านตัวเองก็ไม่มีปัญญาเอาชนะแมนยูที่หนีตกชั้นได้ นะครับ <laughs> พูดไปพูดมาวนไปเรื่องฟุตบอลเฉย สำหรับบอลอาเซียนคัพไทยก็ได้รองแชมป์นะครับ ก็เสียดายนะครับ ไปไปมาโดนใบแดง ก็ เหลือ ผู้เล่นสิบคนน้อยกว่าก็ ตกเป็นรองเลยก็ได้เพียงแค่รองแชมป์นะครับสำหรับฟุตบอล ชายอาเซียนครับนะครับ ก็จบลงไปแล้ว ส่วนแมนยูนั้นก็สามารถ เกือบเอาชนะลิเวอร์พูลนะครับเป็ดแดงของเราได้นะครับแมนยูราชาปีศาจก็ สามารถ บุกไปเก็บคะแนนได้นะครับก็ น่าเสียดายที่แม็กไกวไม่สามารถ ยิงจ่อๆข้ามคานไม่งั้นก็ชนะไปแล้วนะครับก็เกือบ เอาตัวไม่รอดนะครับลิเวอร์พูล แมนยูก็ ขยับขึ้นมานะครับอันดับนะครับ จากฝูงที่ว่าเก่งๆก็ยังไม่มี ทางที่จะเอาชนะแมนยูได้นะครับ <laughs> ก็พูดไปเรื่องฟุตบอลเฉย ก็มาดูกันก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าผมเชียร์ทีมไหนนะครับ นก นกแดง ก็เป็ดแดงก็ไม่มีปัญญาชนะราชาปีศาจได้นะครับ ก็เสมอกันไปสองประตูต่อสอง เก็บคนไปคนละหนึ่งแต้ม ตรงนี้หกบวกสามบวกสองก็เท่ากับสิบเอ็ดนะครับลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบก็เลขสิบ ศูนย์บวกห้าก็เป็นห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่เอาเลขสี่ ตรงนี้ก็เข้าหลักสิบล่างก็คือเลขห้านะครับ ออกห้าหนึ่ง ก็สามารถไปในตำแหน่งอื่นได้นะครับไม่ว่าจะหน่วยบนสิบบนหน่วยล่างสิบล่างหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ดูเอาตัวเลขนะครับโตๆกันแล้วนะครับ ผมก็มาคำนวณตัวเลขให้ดูนะครับ ส่วนจะเข้าหรือหลุดนั้นผมก็ไม่อาจล่วงรู้ได้ ตรงนี้ก็นำเจ็ดสามศูนย์ สองศูนย์เก้า ห้าหนึ่งนำมาตั้งนะครับ ก็ใช้หลักสิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างนะครับตามสูตรก็จะเป็นศูนย์บวกเก้าบวกห้า ผลรวมเท่ากับสิบสี่ก็เลขสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามก็เลขสาม สามบวกห้าก็เป็นแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดก็เลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกก็เลขหกนะครับ ถึงท่านผู้ชมบางท่านก็อาจจะเป็นแฟนลิเวอร์พูลต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ ทำได้นะครับหลักสิบล่างมีเลขสี่เลขสามเลขแปดเลขเจ็ดเลขหกนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ไปหาเลือก ลอตเตอรี่นะครับ ชอบหลักไหนก็เอาหลักนั้นนะครับ ถ้าคิดว่าหกมาก็เอาหกนะครับ วันที่สิบเจ็ด ทับหนึ่งทับหกแปดก็รอผลอ่อนครับว่าตัวเลขจะมาหลักสิบล่างตามสูตรนี้หรือไม่ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการแสดงความคิดเห็นทุกการกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีครับ